<laughs> ไอ้มันครบสี่สิบนาที <laughs> เวลามันหลับนี่ห้องยังมันกับมาตื่นเนี่ยเขาว่าอันนี้ยังตื่นอยู่ไอ้กวนต้องกวนมันเนี่ยกวนมันเวลามันเวลามันนอนนี่เวลามันนอนนี่ก็ มันก็นอนคัก ต้องเห็นมันขึ้นเวลามันมันเขาสินอนมันกวนเขาเขาบ่ได้พักผ่อน นี่มันกวนมันขึ้นเลย นอนล่ะมันเบิดพลังแล้วมันเล่นแล้วบัดนี้
จ้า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 
เห็นจักมันอีขวารับแล้วบัดนี้มันไม่ได้กวนละ บัด กว่า ก็จะนอนแล้วเหรอ
นอนแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วขอพักผ่อนกัน วันนี้พูดมากมาเยอะแล้ว
ก็จะไม่เล่นอีกเหรอมีเพื่อนล้อเล่นด้วยนะ ว่าว่าไม่เล่นอีกเหรอลูก ฮะ หนูไม่เล่นอีกเหรอหนูไม่เล่นไหม
ไม่เอาอย่ามาแตะต้องไม่เล่นแล้ว พอแล้ววันนี้เอาแค่นี้แหละ หนูไม่ไหวแล้วเนี่ย ง่วงมากๆเลย เดี๋ยวตื่นแล้วหนูมาเล่นด้วยแล้วก็มาคุยกับท่านผู้ชมใหม่นะคะขอบคุณนะคะที่ชอบหนูแล้วก็ดูหนูค่ะจริงๆหนูไม่ได้ดื้อหรอกหนูแค่แสดงเฉยๆ หนูแสดงแบบว่าแสดงละคร เป็นงั้นเลยค่ะ อืม
ยังไงเนี่ย ผมผมเลี้ยงเขาขวามานี่ผมอยู่กับมันครับพี่น้องอยู่กับมันแบบเลี้ยงมันจนใหญ่แบบรู้นิสัยยังมันเบิดแต่ว่าผมท่านได้ให้มันนอนนำตอนนี้ผมนอนมันกวนคือหยังนั่นนี่คือกวนจีล่ะ กวน กวนเบิดขึ้นก็เลยมันนี่คือที่ประจำของเขาขั้วนะครับจะได้นอนตรงนี้ทุกคืนจะได้ตีกันกับยายวันทุกคืนเลย อ่า ก็จิประมาณนี้ แล้วก็ผมก็สินอนในห้องนี้ที่ออกมาเบิ่งเอาเวลาหลานกับยายตีกัน กับกันกวนกันเพราะว่าแต่ตอนนี้ข้าวคั่วเริ่มเยี่ยวเป็นที่เป็นทางแล้ว ตามพี่นะครับ
ฮ่า สบายหูขึ้นเยอะเลยอ่ะ <laughs> ผมหล่อไหมครับทุกคนหล่อไหมฮะ <laughs> ผมหล่อไหมครับ ผมแบบไปย้ายไปอยู่ช่องน้อยแล้วนะครับตามไปติดชีวิตผมได้นะครับในวุ่นวายสตอรี่นะครับผมแต่ว่าดูในช่องนี้ดีแล้วครับผมผมก็เคยอยู่ในช่องนี้แล้วครับแต่ว่าผมไม่ถูกกันกับพ่อข้าวจ้าวนะครับผม ผมก็เลยได้ย้ายไปช่องน้อยนะครับผมเรียกผมว่าเหนียวสายปีนได้เลยนะครับเออ
เออหันมากับท่านี้อีกท่าหนึ่งเหมือน ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็ ข้าวคั่ว
อะไรไม่ไหวแล้วพอเถอะ พอเถอะแบงค์ไหนบอกว่าจะปิดคลิปตั้งแต่สามสิบห้านาทีนี่มันสามสิบเก้านาทีแล้วนะ
ข้าวคั่ว แม่แม่หน้าผากมันเป็นรูปยังไงแม่คือเป็นรูปอันอันนี้ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วมาเล่นกันเถอะ พ่อไม่อยากเล่นกับพ่อเหรอ
ไม่เอาจะนอนไม่ไหวแล้วขอร้องล่ะไม่เล่นแล้วพอแล้ว เหนื่อยฝุดๆเลยตอนเนี้ย
คั่ว
ไม่เอาพอเถอะ
คั่ว
แบงค์ แบงค์ อย่าแกล้งยังหลับไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอนอนก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วพลังร่างกายไม่ไหวแล้วเฮ้ย รำคาญเว้ย ใครก็ได้เอาพ่อไปเก็บที กวนอยู่นั่นแหละอู้ ศูนย์แล้วนะทีเนี้ย เดี๋ยวให้ตื่นก่อนแล้วกันแล้วเจอกัน
ข้าวคั่ว เอ๊ะเฮ้ย หลับจริงๆเหรอ คั่ว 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 คั่วมาเล่นก่อน คั่ว คั่ว โอเคหลับแล้ว เรียบร้อยแล้วแม่ พลังเบิดแล้ว